จะบอบช้ำเดี๋ยวจะไม่ได้กินเอาลูกไหน
มาแล้ว
อันนี้ด้วยป่ะ
เอาไว้ก่อน ไปให้หมดต้นจะกินอะไรไปให้หมดต้นจะกินอะไรอ่ะ
ไปค่ะตัดกล้วยค่ะลุงพร
มันไม่ใช่ตัดกล้วยอย่างเดียวนะวันเนี้ย
ฮะ
มะเขือเขาก็สั่งมาเนี่ยมะเขือเนี่ยมะเขือเหลืองเนี่ย
เออ
มะเขือเหลืองต้องช่วยกันทนุถนอมเต็มที่
เออใช่ใช่อย่าให้กระแทกอึ๊บค่อยๆค่อยๆเบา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 
กบมันแตกหมดเลย
คือ
มาแล้วค่ะ พ่อตาลูกเขย ตอนนี้กล้วยกลายเป็นประเด็น
นี่มันเป็นอย่างนี้พ่อเห็นไหม
ถ้าปล่อยมันเต็มที่นะมันแตก
ถ้าพ่อกลมอย่างนี้นะมันแตกแล้วเนี่ยเห็นปะน่า
แตกยังสิบ่เป็นหยัง
ไม่
มันส่งไปไม่ได้ไง
มันส่งไม่ได้แล้วแตกอย่างนี้
แต่ว่าขั้นตัดอ่อน
มันไม่อ่อน
ถ้าบ่มโดนนี่มันแหล่รอดขั้นบ่มโดนน่ะมันบ่สุกอ่ะมันบ่สุกท่านน่ะ
เอาขึ้นรถเลยไหมนี่
ไม่แก่ยังเดี๋ยวกำลัง
เอาไปมือเดียวให้มันสุกเหลียงเลยมันยังค่อยดี
คิดว่าต้องเอาบับเบิ้ลมาห่อเลย
มีออเดอร์มะละกอฮอลแลนด์ โอ้โห
อันนี้มันก็แก่เกินไปแล้วเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ย
เราจะสุกกลางทางหรือเปล่า
เหรอ
อันนี้สุกไม่เอาเนี่ยเราไปเอาบันไดมาขึ้น
เดี๋ยวอยู่ทางไหนบันได
เดี๋ยวไปเอาบันไดนั่นที่เราทำหน่อไม้นะตะเล็ก ตะเล็กอยู่ฝั่งนี้
ชมพู่เพชรจะได้กินได้นี่ เอ๊ะทำไมมันงามแท้วะพี่พร
ปุ๋ย
ชมพู่เพชรเนี่ย
ก็ใส่ปุ๋ยมั่ง
โอ้โหแต่มันบ้าใบไปเปล่าวะ
ดีแล้ว ดีแล้วพี่ให้มันงามขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละชมพู่
จัด
ที่นี่รู้แล้วว่าตะไคร้เราบ้าใบเพราะอะไร
เพราะอะไร ขี้วัว
มันใส่ปุ๋ยไม่ถูกสูตร
ใช่ ตีนมันจะบอบช้ำเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวหลัง
มาแล้ว พี่
ปีนมันจะบอบช้ำรากเขาจะบอบช้ำเดี๋ยวเราก็จะได้กินงวดเดียว พี่ลินไป
รับน้ำหนักได้กี่กิโลคะ
ได้จับให้
โจอะไรโจปีน
โจปีนเลย
เอาหน่วยสวยๆ
ไหนอ่ะ
หน่วยสวยๆหน่วยไหนสวยนะเอาเลย
หน่วยสวย
ต้องลูกล่างๆอ่ะเนาะมันจะแก่
เอาลูกไหน
เนี่ยลูกเนี่ยสวยนะ นี่
เนี่ย
ใช่
ผมว่ามันจะสุกแล้วนะ
ไม่สุกไม่สุก อันนั้นแหละจะสุก
โอ้อันนั้นไม่สวย
ไม่
อันนั้น
สวยสิ
ไม่สวย
ไม่สวยผมกิน
นี่แหละ
มองความสวยไม่เป็นนะเนี่ย
นู่นลูกหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
ไม่ฝากกันไปนั่นน่ะใช่ นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
มะกอสวยอ่ะ
แบบสวยเลยนะ
เอาอีกลูกหนึ่ง
เอาตกลงจะบิดอันไหน เอ้ยแต่ลงเอานี่ก็เหลือง
ฝั่งทางนี้มาหา
เหลืองแล้วเอาลงมาเหอะเหลืองแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่กระรอกจัด
ผมว่ามันได้หมดแล้วนะเนี่ยถ้าไม่เก็บ
ไม่เพื่อเขา หนันอีกงดนะ
เอาไปเลย
ฝั่งนี้พี่โจตรงตามพี่โจเอื้อมมือเลยไปฝั่งอีกลูกฝั่งนี้
ไหน
นั่นแหละสวย
ดูล่ะ
นะ
ขายลูกเท่าไหร่
โลละค่ะ
โอ้
จะขายลูกละหมื่นแต่ไม่มีคนซื้อ
<laughs> ตาแผงถามว่าขายลูกเท่าไหร่
ฟัง นั่นแหละ
โอ้มันพอมันปิดกันแล้วมันไม่สวยเนาะ
ลงเลยมาหาฝากกันไปนั่น
โอ้ยเหลืองแล้วอ่ะ
นั่นฝากกันไปเมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละ
หมดต้น
เอาละสิ
เอาไว้มั่ง
เอาอีก
เอาอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
อันนี้ด้วยป่ะ
เอาไว้ก่อน
ไปให้หมดต้นจะกินอะไรอ่ะ
เอา
ไม่ใช่แหวกเครื่อง
เขาปลูกไปขายมันก็ได้กินหรอก
มาเอาไว้กินเลยทีพ่อมาดูสิไม่เหลือกินแล้วพ่อ
ปล่อยมันแก่
เวลาน่ะแก่ยัง
แก่แล้ว
เอา
เพกาเอาไหมตาเพกาดูเพกานะคะ เพกา
สอยยาวๆนะ
เพกาแก่แล้วพ่อกินมาได้แล้ว
แก่แล้วอีก
เอ๊ะอาจจะได้อยู่นะลุง เอามาเผาได้ไหม
ไม่ได้ครับแก่แล้ว
เอา
โอ้มันเป็นเพกาสูงซะอีกนะ
เอาเป็นเพกามันก็ต้องสูงแบบนี้นะเอาไปขายต้องกล้วยไงตัด
ต้นเดียวได้นี่
เอาไปหมดนี้เลยค่ะ
ต้นเดียวได้นี่
ไม่ใช่หมดเดี๋ยวสั่งมาอีก
ฮอลแลนด์นี้ต้องกินสุกใช่ไหมพี่เล็ก
กินสุกครับ
กินสุกนะคะเสากินได้ไหมเสา
ถามไม่ได้ครับเสาไว้พัก
เลยสุก
เสาไว้พักผ่อน
เสาอะ
เสา
เสาไว้ปวกพอยังอ่ะ
นุ่นเคลียร์หนึ่งอ่ะ
ไป
เดี๋ยวนะคะมีใครเฝ้าหน้าพันไหมคะมากันหมดมากันหมดใครมาบ้างนะ
พ่อก็มาแม่ก็มา
มาหมด
กันหมดเลยครับ
มาหมดทั้งครัว
แต่เดี๋ยวเขาจะมีมาเรื่อย
เดินนำหน้าไปแล้ว
ไอ้พวกที่ เหลืองเหนียวอันนี้ก็เหลืองเหนียวไม่ใช่เหรอแม่
มาแล้วค่ะแผนกเก็บมะเขือแผนกเก็บมะเขือ ว้า ไม่แล้วตะกร้ามันเยอะมันใหญ่มากเลยอะ
ต่อไปมะเขือเหลืองครับ
ต้องถามว่า
ต้องใช้บันไดเปล่า
โอ้โหนี่ต้องถามเจ้าของเลยค่ะคุณกำภูเก็บมะเขือเอาบันไดไหม เอาบันไดไหม
หน้าหนาวเดี๋ยว ปากแตกนะ ลุงทำอะไร
นี่กำลัง
ไม่ต้องอย่างนั้นหรอก
มดตะหน่อย
มดตะนอยเหรอโอ้โหถอยกันเด้อ ยาน
ระวังนะ
อุ้ยนี่ลูกยาวดีจังเลย
รุ่นนี้มันเป็นรุ่น
แรก
รุ่นแรกๆของมัน
โอ้โหปีแรกๆนะกล้วยลงโอ้โหดูสิลูกแบบ
ปี
ตะเล็กตะเล็ก
เดี๋ยวผมโน้มให้
ลูกแบบว่ายาวเฟื้อยเลยด้วย
ค่อยๆเด้อตะเล็ก
โอ้ย
ตะเล็กทำไมบอกค่อย
มันลึกมีดมันหนัก
ค่อยๆตัดโอ้ย
กระแทกพื้น
มีดมันหนัก
เรียบร้อย
โอ้ยถนอม
กระแทกพื้นไปแล้วเอาหวี
บอกเบาๆ
ยิ่งกลัวช้ำอยู่
กล้วยมันยังว่ามันบ่ทันแจ๋ก็ยังบอกอยู่
พ่อบอกว่ากล้วยยังไม่หมดเหลี่ยม
แก่แล้วแก่แล้ว
โอ้ยบอกว่าถือกันเด้อเชีย
แก่ของคุณตาแหวงคือยังไงคะเล่าให้ฟังสิ
แกมันต้องเบ่งกว่านี้กล้วยอ่ะอย่าใส่มีเหลี่ยมแม่เว
อ้าว
ถ้าบ่มหลายมือแล้วแหละโลดกล้วยอ่ะ
เอาไงเอาไง
ผมว่าตาน่าจะ
พูดถูก
ถูกต้อง
ถ้าเอาบ่มไว้โดนหลายมือเนี่ย มันแหล่โลด
ไม่มันก็เกือบได้อ่ะแต่มันน่าจะไม่มีเหลี่ยม
ก็ ดำโลด
พี่ยายแหวงแล้วจมค่ะ ยายแหวงแล้วจมมาตัดกล้วยอ่อนมาซัน
ไม่อ่อนพอดีนั่นแหละ
<laughs> โอ้จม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 
แต่เหลืองๆนะ
อืมเอาเขียวด้วยค่ะ
อันนี้แม่เขือคืนนะคะ
นี่คนเดียว2 โลเนี่ย
ออเดอร์เท่าไหร่นะ
อันนี้คนเดียวเนี่ยค่ะ2 โล
2 กิโล โอ้ แกสั่งไปทำไมเยอะไปทำบุญบ้านแน่เลย <laughs>
แกงกระต่าย
ชอบเลยแกง
อือหือ
เออมะเขือนี้ได้ไวหน่อย อ๋อ เขือเป็นเขือ
ตาเล็กมาเนี่ย
ต้องการแรงงานมาซัน
ตะเล็กต้องการแรงงานด่วน
มาแก้มือไปเถอะ
แป๊บเดียวน่าจะได้โลแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยได้
ไก่จะสองแล้ว
อืม
ไม่เหลือไว้ให้พี่สำลินกินเลยอ่ะ
ใกล้จะสอง
ไม่เอาให้ลูกค้าก่อนครับ
โอ้
ใกล้จะสอง
เราสละ
วันก่อนเห็นกินแบบอร่อยอร่อยมากแต่อร่อยจริงนะคะแม่ครัวเพชรเขาผัด เขาแกงเนาะวันก่อนแกงใส่ไก่โอ้
แกง
แต่มะเขือนี้มันแกงกับของปลาจ้ะ
โห แกงอร่อยจริงเครื่องแกงเด็ดๆหน่อยเนาะ
วิธีตัดเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
วิธีตัดนะถ้าสมมติมันจะลงฝั่งนู้นใช่ไหมอันนี้วิธีตัดกล้วยที่ถูกต้องนะครับ สมมติว่าเราจะเอาลงฝั่งโน้นเขาไม่ให้ตัดฝั่งนี้นะ
อืม
เขาให้ตัดฝั่งนี้
อืม
นะ มันจะค่อยๆลงเห็นป่ะ แต่ถ้าเราตัดฝั่งนี้ มันจะบึ้มลงเลย มันจะไม่ค่อยๆนะ นี่
มามีดมามีด
อืม
เอาแต่เล็กก็ไปเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
โอ้ คุณรัชนี
ส้มโอเหรอ
ส้มโอครับ งามนะนี่
จะต้องเคลียร์พื้นที่กล้วยหรือเปล่าลุงพรตรงเนี้ย
ก่อนนะ
ปลาดุกบ่อบ้านเราปะคะ <laughs> บ่อบ้านเราไม่เห็นเงาเลยนะคะอันนี้ปลาดุกย่างตลาดจ้า หอมอีกแล้ว อันนี้คือแกงเขียวหวาน
จ้ะแกงเขียวหวานไก่
บ้านสวนนะคะ โอ้ แกงเขียวหวานบ้านสวนค่ะเนี่ยเก็บมะเขือมาเยอะๆนะคะเราก็เอามาแกงเขียวหวานแบบนี้ได้นะคะใส่อะไรอะคะน่ะ
ใส่ไก่แล้วก็ลูกชิ้นปลา ลงไป
น่ากินราดขนมจีนนะ
เรียบร้อย
ส่วนนี้เมนูอะไรจ๊ะ
น้ำยาค่ะ
น้ำยาขนมจีนค่ะนี่อู้ยตีนไก่ดู เขาก็ต้มพริก
ต้มพริกก่อน
แห้ง
อ่ะ
หอมแดง
น้ำยาเสร็จแล้วโอ้ยแกงเขียวหวานได้แล้ว
ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไป อุ้ย
เข้มเอียดเลียดอยู่
ลุงพรบักพริกน้ำปลาต้องใส่น้ำตาลด้วย
ปรุงรสด้วยครับมันถึงจะเข้า มือ
ต้มพริกให้นิ่มแล้วเอาไปปั่น วันนี้จะปั่น <laughs> มันจะไม่เอาให้เคี้ยวเลย
เป็นไง เป็นไงพนักงานสับละเอียดมาก
ละเอียดไป
<laughs> ถอดเกล็ดออกนะคะ เอาปลาเผาใส่ไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วพ่อ
เอาพ่อจะไปหาให้
โอ้พ่อจะไปหวานได้ไหมโอ้โหแน่ใจนะคะว่าจะได้ตัวใหญ่ โอ้แม่กลัวเขาทำปลาแบบว่า สะอาดมากเลยอ่ะ
ไป
เกลี้ยงเลยค่ะไม่มีเกล็ดเลยอันนี้คือต้มทำน้ำยาขนมจีนนะคะ
จ้ะ จะเอาพริกไปปั่น
นี่
แค่นี้พอ
หยาบๆเหมือนโขกเลยนะฟิลโขก
ค่ะ เดี๋ยวรอไอ้นี่เขาเนี้ย เนื้อปลานี่น่าจะโขกเอา
แต่โขกอ่ะเนื้อปลามันอร่อยกว่านะมันไม่ละเอียดนะ
ค่ะมันจะฟู
ดูความสดของเนื้อปลานะตัวเล็กก็จริงนะแต่ว่าเนื้อเขาแบบ เด้งดึงเด้งดึงเลยนะ อันนี้โขกประมาณไหนคะ
โขกแค่พอหยาบๆพอ
อู้ได้เยอะนะเนี่ย มีปลาอะไรบ้างคะพี่เพชรเมื่อกี้
มีสารพัดปลาเลยในเนี้ย ปลาไข่ด้วยนะ ตัวเล็ก
เป็นปลามีไข่ด้วยนะ
ตัวเล็กๆแต่ปลาไข่
อันนี้น้ำก็เดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะขาไก่น่าจะเปื่อยละ เอาโขกรวมกับเนื้อปลาไปเลย โอ้โห เนื้อปลาสดจริง เนื้อปลาสดมาก
เนื้อมีแต่เนื้อปลาวะเนื้อปลาฟูมากถ้าเราตำ
อืม หั่นค่ะเป็นแว่นๆนะคะ
ขิง
ฮะ
ขิง
เอ้า ขิงอะไรใหญ่จัง
ใส่ขิง
เอ๊ะทำไมต้องใส่ขิงไม่ใช่กระชายเหรอ
ใส่ขิงค่ะดับคาวปลา
อ๋อ แล้วกระชายใส่ไหม
อันนี้เพชรไม่ใส่กระชายเพชรใส่ขิงแทน
เอ้าสูตร
จะหอมมาก
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
หอมมันจะหอมแบบ หอมอร่อยอ่ะหอมหอมกว่ากระชายนะ
อ๋ออันนี้สูตรน้ำยาไม่ใส่กระชายแต่ใส่ขิงแทนนะคะขิงไม่ต้มไม่โขกด้วยนะ
ค่ะ ใช่จ้ะซอยเป็นแว่นๆใส่ไปเลย
สดๆหั่นลงเลย อ๋อ
จะทุบใส่ทั้งหัวก็ได้
อย่างนี้เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะหมดไป1 ขวดกินแบบ กินกันเก่งมากกินกันทุกเมนูเลย
<laughs>
แต่มันอร่อยจริงนะทุกเมนูต้องปรุงด้วยน้ำปลาร้าแม่ทองนาค เนี่ยอย่างนี้เลยนะคะโอ้ยแค่นี้เอง
เรียบร้อย แค่นี้
โรยหอมไหม
โรยค่ะรอให้เดือดแล้วก็
โรยเนาะ อ๋อ
เดี๋ยวใส่เลือดใส่ลูกชิ้นลงไป
หิวไหมพี่เดียว กินเลยไหม ทำไมอ่ะ อ๋อเรากินพ่อแม่ เมนูลาบปลาดุกค่ะปลาดุกตลาดนะคะ
<laughs>
ย้ำว่าเป็นปลาดุกตลาดไม่ใช่ปลาดุกสวน ปลาดุกสวนพันตัวไม่เห็นหน้าสักตัวเลยนะคะ เราใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคในการปรุงรสได้นะคะอันนี้เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วเพราะฉะนั้น
จ้ะ
เราคั่ว ตัวน้ำ เนื้อปลาดุกนิดหน่อยเนาะเพราะว่า
จ้ะ
เขาสุกมาแล้วเราแค่อุ่นๆนี่ค่ะคลุกน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเข้าไปได้เลย อันนี้คือข้าวคั่วนะคะ พริกป่นจ้า แต่ถ้าเป็นพี่กำภูแกกินแกจะกินน้ำแฉะๆหน่อยนึงนะ
จะกินน้ำแฉะๆนะ
ใช่ค่ะเขาจะชอบใส่น้ำแยะๆหน่อย สุดท้ายค่ะโอ้ยแต่พี่เดียวเขากินได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผักจ้า เปล่าหรอกเดียวเคลียร์ผักออก
อ๋อใส่ให้เขี่ยติ
<laughs>
อาหารของลูกเดียว เป็นอันเรียบร้อย ปรุงรสแค่นี้
เรียบร้อย
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
ต้นตาล